เมื่อครูให้อ่านป้ายจราจร
งั้นวันนี้เราจะสอบอ่านป้ายจราจรทีละคนกัน ถ้าใครอ่านไม่ถูกได้ศูนย์กันทั้งห้องเรียนเลย คนแรก เริ่มที่นายสมโต ป้ายนี้อ่านว่าอะไรคะ
โอ้ ป้ายนี้ง่ายมากเลยครับ โปรดระวังคนข้ามถนนครับ
ผิดค่ะ
เอ้า ผิดเหรอ
ป้ายนี้มันโปรดระวังตรงไหนคะนายสมโต
แล้วมันหมายความว่ายังไงครับครู
คือป้ายนี้นะคะบอกว่าโปรดงอตัวเดิน
เอ้า ครูมันใช่เหรอวะ
เราต้องงอตัวเดินแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เหมือนในรูปอะ เห็นไหม นายสมพงษ์
ครับผม
ป้ายนี้บอกว่าอะไรคะ
อ๋อ อันนี้ผมรู้ครับ อันนี้ผมห้ามดื่มสุราครับ
โถ แค่ครึ่งเดียวค่ะ ป้ายนี้เขาจะบอกว่าห้ามดื่มสุราต่ำกว่า 1 ขวด 5 ขวดอะกินเลย เพราะว่า 1 ขวดอะมันไม่เมา ป้ายต่อไปจะเป็นของนายมู
เชื่อใจ เชื่อใจ
ป้ายนี้บอกอะไรคะนายมู
โปรดระวังควายข้ามถนนครับ